สวัสดีค่ะ พบกับพรหมไตรรัตน์พยากรณ์ วันนี้เราจะมาทำ topic เกี่ยวกับ คนที่คุณกำลังคบอยู่คุยอยู่ตอนนี้จะมีโอกาสได้ลงเอยแต่งงาน เป็นเนื้อคู่คบหาดูใจแบบระยะยาวหรือไม่นะคะ ก็คือคนที่คุณกำลังแบบมีการศึกษาดูใจไม่ว่าจะเป็นแฟนแล้ว หรือกำลังเพิ่งเริ่มต้นคุยกันมาสักพักหนึ่งอะค่ะ คนคนนี้จะใช่เนื้อคู่หรือคนที่คุณจะได้ลงเอยลงหลักปักฐานกันหรือไม่นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเตยจะทำการสุ่มสับไพ่นะคะ ทั้งหมด 3 กองนะ ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกไพ่นะคะ เบอร์ 1 2 3 นะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็กดเข้าไปดูคำทำนายได้เลยค่ะ เบอร์ 1 2 3 แล้วก็เลื่อนไปดูคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่ตัดสินใจเลือกหมายเลขที่ 1 นะคะเตยจะสับไพ่ใหม่ก่อนนะ พร้อมแล้วนะคะ ก็คือเรามาดูกันว่าคนที่คุณกำลัง มีการคุยอยู่นะคะ หรือคบเป็นแฟนอยู่ตอนนี้มีโอกาสหรือไม่นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้สิ่งที่คุณโฟกัสแล้วก็ทั้งเรื่องเขา ส่วนใหญ่นะคะ มันจะเป็นการที่ยังต้องศึกษาดูใจกันไปก่อน ยังไม่ได้เป็นคำตอบว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ หมายความว่าอาจจะยังไม่ได้มีประมาณถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ 70% คุณยังต้องดูศึกษาดูใจกันต่อไปยังไม่ใช่นะคะ จะใช่ประมาณ 30% เท่านั้น เพราะว่าคุณและเขาอะค่ะยังคงนะคะ มีจุดมุ่งหมายในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินอยู่ โฟกัสเรื่องนี้กันเป็นหลักนะคะ เขาอาจจะดูเป็นคนที่อาจจะนำมาซึ่งแบบเขาเรียกว่าดูมีความแบบพึ่งพาได้บ้างนะคะ แต่ใดๆก็ตามนะ คุณยังคงเขาเรียกว่ายังไม่ได้มีสัญลักษณ์แห่งความที่จะตัดสินใจคบหาดูใจกับคนคนนี้หรือ คบกับคนนี้ได้อย่างจริงจังนะสำหรับใครที่เลือกหมายเลขที่1นะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาไปก่อนเนาะสำหรับคำทำนายจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ จะมีผลนะก็คือการตั้งจิตอธิษฐานของคุณในช่วงระยะเวลา1ปีจากนี้นะสำหรับใครที่อยากดูแบบส่วนตัวแบบเจาะลึกนะคะ ก็แนะนำให้ทักหาแม่หมอเตยได้เลยนะคะ เริ่มต้นดูแค่49 บาทเท่านั้นเองนะ อาจจะดูแบบเจาะลึกให้เลยว่าคนคนนี้เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีอุปนิสัยหรือว่าเราจะมีแนวโน้มในการแบบ คบหาดูใจแบบระยะยาวจะดีหรือไม่นะคะ สำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาไปก่อนนะ สำหรับท่านที่เลือกคำทำนายไพ่หมายเลข2กองที่2นะ เรามาดูกันว่า ความหมายที่คุณตัดสินใจเลือกเนี้ยคืออะไรนะ โอเค โอเค มีไพ่กลับด้านกับหัวหนึ่งนะ แต่แม่หมอจะอ่านแบบง่ายๆให้เป็นแบบ ทางด้านนี้ละกัน สำหรับใครที่ตัดสินใจ เรียกได้ว่าคุณมีความกังวลมากเลยนะกับคนคนนี้แล้วก็อาจยังมีข้อดีเรียกว่าเห็นข้อเสียกันมาสักพักแล้วแล้วก็รู้สึกสับสนเนาะแล้วก็ไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะ ว่าคนคนนี้จะดีไหมคือถ้าเกิดคุณจะไปต่อก็เรียกได้ว่าต้องเอาชนะอุปสรรคเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะทั้งเรื่องแบบเรื่องที่ต้องต่อสู้กันไปหลายๆเรื่องยังไม่มีความราบรื่นหรือ smooth นะคะกับคนคนนี้หรือถ้าคุณกำลังวางแผนนะที่จะคบแบบระยะยาวคบหาดูใจว่าคนคนนี้จะแบบเป็นคู่ครองเนื้อคู่หรือแต่งงานกันอ่ะก็อาจจะต้องใช้เวลาเพราะเร็วๆนี้หรือว่าตอนนี้คุณมีปัญหาที่ยังต้องเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องอยู่นะ คือเรียกได้ว่าถ้าตัดสินใจตอนนี้ทั้งเรื่องงานก็ยังห่วงเรื่องเงินก็ยังไม่พร้อมคิดมากอาจจะมีเรื่องที่เขาและคุณนะคะต่างคนต่างคิดมาก ซึ่งตัวกันและกันยังมีเรื่องที่คุณยังต้องไม่ไว้วางใจกันอยู่ยังต้องเรียกได้ว่า ขอเวลาศึกษาดูใจเพิ่มเติมกว่านี้จะดีกว่าเนาะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข2กองที่2ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากดูแบบเจาะลึกกับแม่หมอเตยเริ่มต้นแค่49 บาทก็ทักหาได้ที่แอปเขียวเลยนะเหมือนเดิมเราก็จะดูแบบเจาะลึกให้ว่าคนคนนี้หรือว่าคุณเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคหรือว่าอะไรยังไงบ้างนะคะเราก็จะมาดูกันได้นะสำหรับใครที่เลือกหมายเลข2นะก็อาจจะแนะนำเป็นการแบบใช้ระยะเวลามากกว่านี้นะอาจจะยังไม่มีเกณฑ์ที่แบบใช่แบบ 100% อะไรแบบนี้นะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3หมายเลข3นะ สำหรับคนคนนี้จะได้เป็นเนื้อคู่นะคะจะได้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะหรือเปล่า แล้วก็มีเกณฑ์การคบหาดูใจหรือไม่นะ เรามาดูกัน โอเค ไพ่เตือนนะหมายความว่าเขาหรือคุณคนใดคนหนึ่ง มีเรื่องปิดบังอีกฝ่ายอยู่ ถามว่ามีโอกาสใช่ มีโอกาสที่จะได้ตกลงปรงใจถือว่าเป็นคนที่ โดดเด่นในบรรดาที่คบหาดูใจกันมาทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเขาหรือเพิ่งแบบ คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากเลยนะคะเป็นคนที่เรียกได้ว่าคุณแต่คุณเองอ่ะ หรือว่าเขาเองอ่ะคุณน่ะแอบมีเซนส์แบบเบาๆว่าเขามีเรื่องที่ยังปิดบังคุณอยู่ซึ่งเขามีจริงๆค่ะเขามีเรื่องบางอย่างในใจที่ยังบอกคุณไม่หมด ก็คือแนะนำเอาอย่างนี้แนะนำว่า มีโอกาสใช่สูงมาก แต่คุณและเขาจะต้องศึกษาและเปิดใจคุยกันให้มากกว่านี้ เปิดใจคุยกันให้มากขึ้นนะคะว่าเขาเรียกว่าผ่านเรื่องราวต่างๆกันไปให้นานมากขึ้นกว่านี้นะ จะได้มีความแบบทำความรู้จักรู้ใจกันมากกว่านี้ว่าคนคนนี้ใช่ไม่ใช่ รู้ใจกันแค่ไหนนะคะ แล้วก็เราจะต้องเจอเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นน่ะ มันอาจจะหมายถึงหลายๆเรื่องเนาะ เรื่องเงินส่วนตัว เรื่องแฟนเก่า เรื่องครอบครัว เรื่องธุรกิจนะคะ เรื่องงาน เรื่องอะไรต่างๆ ที่เป็นอะไรบางอย่าง หรือโรคประจำตัวก็ได้นะ อาจจะต้องไปดูกันลึกๆ หรือว่าใช้เวลามากกว่านี้ เพราะมันยังเป็นไพ่เตือนอยู่นะ อาจจะยังไม่ได้ใช่ในตอนนี้เลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่หมายเลข3กองที่3อยากดูแบบเจาะลึกแม่นๆ ก็ทักหาแม่หมอเตยแอปเขียวเริ่มต้นแค่49 บาทนะคะ อาจจะมาคุยกันได้แบบส่วนตัวนะ มาคุยกันแบบเจาะลึก ทีนี้สำหรับใครที่เลือกไพ่นี้แม่หมอก็สรุปว่า เป็นไพ่เตือนเนาะคือใช้เวลามากขึ้นกว่านี้ดีกว่า ถ้าคุณด่วนใจร้อนแล้วไปรู้จักกันทีหลังแล้วคุณไม่โอเคขึ้นมาเนี่ย เขาเรียกว่าหลังแต่งมันจะลำบากนะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับทุกการสนับสนุนพรหมไตรรัตน์พยากรณ์นะคะ วันนี้แม่หมอก็มาสั้นๆนะคะ ไม่ได้แบบ ยาวยืดเยื้ออะไรนะคะ อย่าลืมนะคะไพ่สื่อจิตเจาะลึกชะตาชีวิต เพราะใครไม่พยากรณ์แต่พรหมไตรรัตน์พยากรณ์ค่ะแมนเวอร์